ก่อนอื่นที่ผมยกกล้องขึ้นมาเลย การเป็น youtuber อ่ะ การจะทำ YouTube อ่ะ ก่อนแรกอ่ะ ไม่ต้องอะไรเลยเว้ย <laughs> เก็บห้องก่อน เก็บห้องก่อนให้มันเหมาะกับการทำ YouTube โอเค งั้นเราก็ไปเริ่มวิธีแรกกันเลย การเก็บห้อง Let's go
แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดขอบฟ้าที่เธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมให้เธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเธอจักรวาลก็อยากให้รู้ว่าพี่นะไม่ใช่อันธพาลถูกใจคนนี้ทำยังไงก็มองมานานก็พี่ชอบหนูขอที่อย่าเพิ่งรำคาญได้แต่คิดถึงรู้ดีไม่มีประโยชน์ก็อยากจะทักไปแต่ก็กลัวว่าเธอจะโกรธเฝ้ามองอยู่ทุกวันแอบหวังว่าเธอจะโสดพี่ไม่ได้เจ้าชู้แค่อยากได้หนูเป็นคนโปรดมันคิดถึงถึงแค่เพียงเธอในตอนเช้าขอแค่ได้เจอเก็บไปฝันเอาไปละมา มันเพ้อถึงเธอแค่ผู้เดียวคิดถึงเธออยู่ตลอดแค่เธอยิ้มผมก็ใจอ่อนไม่เคยสนใครจะมาก่อนแค่ได้มองหน้าเธอก็หลับฝันดี ถ้าเธอเป็นดอกไม้ส่วนฉันเป็นได้แค่พื้นดิน
นี่ก็จัดห้องเสร็จแล้วนี่ห้องผม
ถ้าเธอเป็นก้อนหินฉันคงเป็นได้แค่สำลี
ให้ <laughs> ดูแค่นี้แหละ ทำพื้นที่ให้เหมาะกับการทำ YouTube ก่อน
นั่งมองดูท้องฟ้าคืนนี้ดวงดาวสวยเหลือเกิ
แล้วผม เออ ก็ต้องหาอะไรมาตกแต่ง
น จนทำให้คิดถึงเธอคนเดียว
นิดๆหน่อยๆหรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมขอซักผ้าก่อน โอเค ห้องจัดเรียบร้อยละ
ก็ฉันต้องการที่จะลองฉันไม่ได้เข้ามาลองเธอจงเข้าใจว่าไม่รู้
ขั้นตอนแรกของการเป็น YouTube แจ๋ว let's go ภาพห้องผม
อยากให้เธอนั้นได้รับรู้ว่าผมคิดถึงเพียงแต่หนูได้โปรดให้เธอพิจารณา
ตั้งไว้แค่นี้
คิดถึงแต่เธอจนเก็บไปเพ้อละเมอทั้งทั้ง
แล้วแบบ
หัวใจพี่เบอร์มันเกือบจะทำให้พี่ล้มทั้งยืน
เออ ก็พูดเลย โอเค อันนี้คือ ช่องของผมนะครับ ช่องอะไรก็ไม่รู้ ต่อไป อย่างที่สองที่เราต้องทำเลยก็คือ คิดชื่อช่อง คิดชื่อช่องว่าเราจะตั้งว่าอะไรดี ตั้งชื่อช่อง YouTube ว่าอะไรดี พันทิป จิปาถะสาระทั่ว มันก็ได้นะ เอาให้สาระประเด็นสิ่งที่เราอยากนำเสนอ มาตั้งชื่อผสมกับชื่อของตัวเองเข้าไป และถ้าตั้งให้เป็นภาษาอังกฤษจะดึงดูดคนทั่วไปเข้ามาดูคลิปได้ง่าย และเพิ่มยอด subscribe กว่าตั้งชื่อยาวๆมั่วๆ ชื่อภาษาอังกฤษ สั้นจำง่าย มีความหมาย จากเจ้าของกระทู้ชื่อคุณอาร์ม จะอัพคลิปวิดีโอสอนทำนู่นนี่ เราเดาว่าพวกงานฝีมือแน่ๆศิลปะหน่อยๆ ก็ตั้งชื่อคลิปให้เป็นหมวดหมู่จัดทำ playlist ตามฟังก์ชัน YouTube เอาสั้นๆ ได้ใจความยกตัวอย่างเช่น อาร์ม ดี ไอ วาย อาร์ม Makeup อะไรเนี่ย ครับ by Arm เออ ง่ายดีเนาะ เราว่าใส่ชื่อคุณลงไปเลยค่ะ เราว่าจะให้จำได้ง่ายดี ชื่อคุณก็เหมาะด้วย อย่างช่อง youtuber หลายคนก็ใช้ใส่ชื่อตัวเอง เช่น ซานแบรี่ บี้เดอะสกา พี่ซาน ซัน ซาน การอรรถกร ซานแบรี่ บี้เดอะสกา ซอฟปอม พีทอินแลก ส่วนสายบิวตี้ก็ชอบที่ที่เราชอบดูบ่อยๆ ก็พี่โมเม อันนี้ดูตั้งแต่ยังเขียนคิ้วไม่เป็นไม่รู้จักว่าอะไรคือรองพื้น <laughs> หน่องเม เมอา น้องนัตตี้ น้องมินซี่ น้องอาชิตา น้องลิฟ อีกเยอะแยะค่ะ ชอบดูหลายคน ชื่อตัวเองล่ะ มาตั้งเป็น YouTube กั๊ก youtuber อ่านไปตะกี้คือไม่ได้อะไรเลย ก็อย่างที่เขาบอกไปแหละ ไอ้ที่เขาบอกอะ ตั้งชื่อให้มีแบบชื่อตัวเองลงไปด้วยเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องการนำเสนอ ให้คนจำง่ายด้วย นั่นแหละ แล้วชื่อของผมก็มันยังไม่ได้อะทุกคน สวัสดีค่ะ อยากจะขอความคิดเห็นในการตั้งชื่อช่อง Channel ใน YouTube หน่อยค่ะ เลือกไม่ถูกว่าจะตั้งชื่ออะไรดี ลงคลิปเกี่ยวกับร้องเพลง cover ใส่ เอ เค เอ ไปสิครับ กั๊ก เอ็ม ซี เออ จริงๆผมก็มีมีชื่อที่ทุกคน รู้จักอยู่แล้วแหละ เออ เออ แล้วทำไมกูไม่เอาชื่อนั้นวะ ไม่ ผมไม่ได้ทำเพลงไง ถ้าเกิดคนในวงการ YouTube เขาจะเรียกผมกั๊ก เอ็ม ซี เออ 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 เอาอันนี้ก็ได้นี่หว่า แล้วผมจะมัวคิดอะไรวะ What? โอเค ก็สำหรับผมก็ได้ชื่อไปแล้วนะทุกคน ก็มีเท่านี้ เอ่อ ส่วนพวกคุณจะ เอ่อ เอ่ย สำหรับทุกคนจะเอาชื่อแบบไหนก็ คิดดูนะครับ ชื่อแบบไอ้นั่นก็ได้ไง ฉายาที่เพื่อนเรียกอะ คือแบบชื่อที่แบบคนจำได้ จำง่าย ส่วนผมก็ได้ชื่อผมแล้ว search เลย K U K M C อ๋อ ก็เจออยู่แล้ว เฮ้ย แล้วผมจะมาเสียเวลาแบบ อันนี้ทำไมวะ ไม่ได้ชื่อ แถม เออ อย่างน้อยผมก็จะให้สาระกับทุกคนนะครับ สื่อ ก็ชื่อ YouTube ไม่จำเป็นต้องตั้งยากอะ ตั้งง่ายๆ ที่แบบทุกคนจำได้ ทุกคนเข้าใจ แล้วก็มีส่วนเกี่ยวเนื่องกับไอ้ที่เราทำอะ อืม ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าผมจะไอ้ทำอะไรบ้างไง คือแบบผมก็เออเอาชื่อนี้ไปก่อนก็ได้ เพราะว่ามันคือสิ่งแรกที่เราทำไง Rapper Are you <laughs> Do you know rapper? Yeah, I'm rapper. I'm rapper. No rubber. Rubber ไม่ใช่ rubber ครับ ผม rapper ครับ อ่า แล้ว จะติด จะติดตามผมได้ไงล่ะ เนี่ย กดข้างล่างเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่ไปโผล่โผล่ที่ไหนไกลหรอก โอเคทุกคน ตอนเราได้ชื่อช่อง YouTube แล้วใช่ไหม ก่อนต่อไปเราจะทำยังไงต่อ เพื่อให้เราเป็น youtuber แบบเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปที่ว่าผมจะเป็น youtuber ได้หรือไม่ จากกั๊ก เอ็ม ซี กากๆคนหนึ่ง คนที่แบบ I wanna be to YouTuber ผมเออจริงๆอ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ ทำเพลงแล้วรู้สึก ช่วงนี้หมดไฟยังไงไม่รู้ แล้วก็อยากทำแบบ เออ เออ สนอง สนองสิ่งที่ตัวเองชอบอ่ะ คือผมอยากเป็น youtuber ไง ให้ทุกคนรักและติดตาม ถ้าเกิดชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ผมชอบแบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้ ก็คงจะดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมขอตัวไปตัดคลิปวิดีโอก่อนนะ ถ่ายมาตั้งแต่ เออ ประมาณสองชั่วโมงกว่าแล้วมั้ง ก็จะได้คลิปเนี้ย คลิปแรก ผมรู้สึก ก็รู้สึกดีนะ ผมเป็นการเปิดตัวที่แบบ เออ ดี มีสีสัน แบบ อืม เรารู้จักทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์อะ เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง ต่อคนรอบข้าง อย่างน้อยก็ให้มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองอะ อ่า โอเค ผมเชื่อว่าหลังจบคลิปนี้แล้ว ทุกคนกลับไปเก็บห้อง สิ่งแรกเก็บห้อง แล้วใครทำได้อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยว่าเก็บห้องแล้ว เก็บห้องแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว พร้อมจะเป็น youtuber แล้ว ต่อไปก็ตั้งชื่อช่อง แล้วต่อไปผมจะพาแบบทำคลิปว่าเราจะแบบคิดว่าเราจะทำคลิปอะไรดี อุปกรณ์มีอะไรบ้าง หรือว่าอะไรประมาณเนี้ย อุปกรณ์มีอะไรบ้าง แล้วโทรศัพท์เครื่องเดียวพอแล้ว ที่จริงผมก็มีไมค์นะ แต่ว่าไมค์เอ่อสายชาร์จโน้ตบุ๊กพังครับ อัดไมค์ไม่ได้ เออ เราจะทำแบบไอ้นี่ดีกว่าแบบ สายพอดแคสต์ สาย youtuber มันมีสายเยอะมาก สายท่องเที่ยว สายแรปเปอร์ ทำเพลงอะไรประมาณนี้ ว่าแบบ เออ ทำคอนเทนต์ไหนมันจะดังกว่ากัน ส่วนอันเนี้ยผมเอามาตั้ง เหมือนเป็นไอ้อะไรวะ เหมือนผมเห็นช่องไอ้พี่ พี่คนนึงเขาเอาตัวอะไรหลอนๆมาตั้งเนี่ย เรื่องเล่าสุดสัปดาห์ เรื่องหลอนสุดสัปดาห์ เออ แล้วมัน เออ ดูสีสัน มีสีสันดี ผมเอากระต่ายมาตั้งบ้าง เนี่ย กระต่ายหูตก เน็ตเคอย่างเท่เลย จบไปก่อนนะครับ คลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ ติดตามช่องใหม่ผมด้วย ไม่กล้าลงช่องเก่า เดี๋ยวเขา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมดัง เอ้า ไอสัตว์ แม่ง ไปอะไรวะเนี่ย ก็จะดังอยู่แล้ว ค่อยๆเป็นค่อยไป ไต่ระดับไปเรื่อยๆ ด้วยกัน Let's go อย่าลืม see me Are you okay?